สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มีเทคนิคการยิงแผ่นเมทัลชีทนะครับ ยิงยังไงนะครับให้ ตรงแปนะครับ ทุกตัวนะครับไม่พลาดนะครับ ก็ก่อนที่เราจะขึ้น เมทัลชีทแผ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับแผ่นที่เราจะใช้แผ่นใหม่ครอบนะครับ ให้เราทำการ ใช้ ตะปูเกลียวนะครับของเรานะครับที่มีอยู่นะครับ mark นะครับ จุดนี้นะครับ นี่นะครับ mark ไปกึ่งกลางแปนะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทุกอันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับกึ่งกลางแปนะครับเราก็ใช้ตะปูนะครับ mark ไว้นะครับ แบบนี้ นี่นะครับ mark ไว้กึ่งกลางแปนะครับ นี่นะครับ ทีนี้นะครับเราเอาอีกแผ่นหนึ่งมาครอบนะครับ เราจะไม่เห็น ตัวแปแล้วนะครับมาครอบไปนะครับ ก็จะให้เรา ยิงผิดพลาดนะครับ แต่ถ้าเราทำการ mark ไว้แบบนี้นะครับ เราจะยิงน็อตสกรูนะครับ ไม่พลาดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการยิงไปกึ่งกลางนะครับ ที่เรา mark ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทำแค่นี้นะครับ เรา mark ไว้ทุกตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวต่อไปนะครับ เราก็เล็งตามแนวแปได้นะครับ เราเห็นนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ ก็จะให้เรายิง หัวน็อตนะครับเนี่ยนะครับ เป็นแนวตรงนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่พลาดแปนะครับสักตัวเลยนะครับ วิธีการทำแบบนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ ผมก็นำมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ